สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดอัมพวันเจติยาราม อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมา ประธานพระอุโบสถ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเปิดงานเฉลิมพระเกียรติในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสร้างสรรค์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมไว้เป็นมรดกของชาติ ทั้งยังทรงได้รับการยกย่องจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาวรรณกรรม โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณสนับสนุนสมทบทุนมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ โอกาสนี้นายสรพล ธีระวงศ์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายระแทะในกระบวนของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรระแทะหรือเกวียนขนาดเล็กมีสองล้อใช้วัวเทียมมีทั้งชนิดโถงและชนิดมีประทุนคำนี้มักพบในวรรณคดีเช่นในบทละครเรื่องอีเหนาพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สองตอนสังคมรตาแต่งถ้ำ สำหรับระแทะหลังนี้เป็นของสกุลอภัยวงศ์ใช้ตอนเดินทางจากเมืองพระตะบองติดตามกระบวนเจ้าพระยาอภัยภูเบศรกลับประเทศไทยมีขนาด สองจุดแปดสาม เมตรบรรทุกคนนั่งได้สองคน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟฟ้าพระที่นั่ง ทอดพระเนตรการบรรเลงเพลงของวงดุริยางค์สากล กรมศิลปากรและกิจกรรมจำหน่ายอาหารและผลิตภัณฑ์ยาไทยโดยราชสกุลในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนการสาธิตการทำอาหารคาวหวานตำรับชาววังสาธิตการทำขนมไทยในบทพระราชนิพนธ์และขนมพื้นบ้านชาวอัมพวาร้านขายของที่ระลึกและร้านค้าชุมชนจังหวัดสมุทรสงครามและเรือประพาสอุทยาน เมื่อรถไฟฟ้าพระที่นั่งถึงยังบริเวณสะพานข้ามสระน้ำบริเวณพระที่นั่งสนามจันทร์จำลองทรงเปิดสะพานข้ามสระน้ำจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆอาทินิทรรศการโครงการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมด้านทัศนศิลป์และกิจกรรมวิจิตรมนเทียนตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนิทรรศการโครงการฝึกอบรมสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมด้านช่างศิลป์ไทย โดยวิทยาลัยช่างศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นิทรรศการด้านการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรจะแสดงพันธุ์พืชต่างๆอาทิพริกบางช้างซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นของจังหวัดสมุทรสงครามการสาธิตงานศิลปะวัฒนธรรมและงานหัตถกรรมการสาธิตการทำอาหารขนมจากสถาบันการศึกษาต่างๆนิทรรศการเกี่ยวกับวัตถุดิบประกอบอาหารที่ผลิตในท้องถิ่นเมืองสมุทรสงครามอาทิไข่เค็มดินฝุ่นผสมดอกเกลือกลิ่นใบเตยเกลือสมุทรใบชะครามกะปิสมุทรสงครามน้ำปลาชุมชนและน้ำตาลมะพร้าว ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงละครกลางแจ้งทอดพระเนตรการแสดงนาฏศิลป์รำอาศิรวาทราชสดุดีชุดสองพระบารมีปฐพีแสนร่มเย็นละครในเรื่องอีเหนาตอนอีเหนาพานางจินตรามายารัศมีและสการวาตีชมสวนบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแสดงโดยยุวศิลปินในโครงการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมด้านนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์และโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดขาดเสียนขาดกรแสดงโดยนาฏศิลปินสำนักการสังคีตกรมศิลปากรและวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึก วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนื่องในวันทหารผ่านศึกวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกปักรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติให้คงอยู่และเป็นการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทย องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ทำหน้าที่ดูแลให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกทหารนอกประจำการตลอดจนผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงของชาติโดยจัดให้มีพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึกเป็นประจำทุกปีทั้งนี้มีผู้แทนส่วนราชการต่างๆหน่วยงานผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยสมาคมชมรมมูลนิธิตลอดจนทหารผ่านศึกนอกประจำการกรณีสงครามต่างๆร่วมในพิธีด้วย องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดชัยนาท วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาทเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแบบสหศึกษาอยู่ประจำปัจจุบันมีนักเรียน ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คนครูและบุคลากร แปดสิบห้า คนโรงเรียนมุ่งพัฒนาระบบการศึกษาเพื่อการเข้าถึงและขยายโอกาสให้แก่เด็กด้อยโอกาสและเด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้ในพื้นที่ห่างไกลและยากจนครอบคลุม หก จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดชัยนาทจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอุทัยธานีโรงเรียนยังส่งเสริมทักษะอาชีพตามความสนใจผ่านหลักสูตรทวิศึกษาร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยนาทเพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขสนุกกับการเรียนและภาคภูมิใจในสถาบัน ทางนี้องคมนตรีได้เน้นเรื่องการพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะความรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับการศึกษาที่ดีมีคุณภาพตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบไป จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ